สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุท
โอวาทของหลวงปู่มั่น
ภะคะวัน
ภูริทัตตเถระ
อภิ
แห่งวัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร
สวากขาโต
ท่านได้กล่าวสอนไว้ตอนหนึ่งว่า
ธัมโม
สิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรไปทำความผูกพัน เพราะเป็นสิ่งของที่ล่วงไปแล้วอย่างแท้จริง แม้จะทำความผูกพันและมั่นใจในสิ่งนั้น กลับมาเป็นปัจจุบัน ก็เป็นไปมิได้ ผู้ทำความสำคัญมั่นหมายนั้น เป็นทุกข์แต่เพียงผู้เดียว โดยความไม่สมหวังตลอดไป อนาคตที่ยังมาไม่ถึง ก็เป็นสิ่งไม่ควรยึดเหนี่ยวเกี่ยวข้องเช่นกัน
ภะคะวัน
อดีต ควรปล่อยไว้ตามอดีต
อาเท
อนาคต ก็ควรปล่อยไว้ตามกาลของมัน
ภะคะ
ปัจจุบันเท่านั้น ที่จะสำเร็จเป็นประโยชน์ได้ เพราะอยู่ในฐานะที่ควรทำได้ ไม่สุดวิสัย
นามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นามามิ สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวตา ธัมโม ธัมมัง นามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นามามิ สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวตา ธัมโม ธัมมัง นามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นามามิ
ย่อมือน้อมต่างทูปมาดลา น้อมบูชา ครูบาพระคุณลำนำพาสร้างวางแนวคำสอน เอื้ออาทรสอนศิษย์ให้ได้ดี บารมีลำคำสอนคู่สั่ง ข้าวแต่ลังศิษย์ยังได้เฮียนหู บูชาไว้ ในใจคือคำครู ย่อมือน้อมต่างทูปมาดลา น้อมบูชา ครูบาพระคุณลำนำพาสร้างวางแนวคำสอน เอื้ออาทรสอนศิษย์ให้ได้ดี บารมีลำคำสอนคู่สั่ง ข้าวแต่ลังศิษย์ยังได้เฮียนหู บูชาไว้ ในใจคือคำครู ย่อมือน้อมต่างทูปมาดลา น้อมบูชา ครูบาพระคุณลำนำพาสร้างวางแนวคำสอน เอื้ออาทรสอนศิษย์ให้ได้ดี บารมีลำคำสอนคู่สั่ง ข้าวแต่หลังศิษย์ยังได้เฮียนหู บูชาไว้ ใน ใจคือคำครู ย่อมือน้อมต่างทูปมาดลา น้อมบูชาครูบาพระคุณลำนำพาสร้างวางแนวคำสอนเอื้ออาทรสอนศิษย์ให้ได้ดี บารมีลำคำสอนคู่สั่ง ข้าวแต่หลังศิษย์ยังได้เฮียนหู บูชาไว้ ใน ใจคือคำครู ย่อมือน้อมต่างทูปมาดลา น้อมบูชา ครูบาพระคุณลำนำพาสร้างวางแนวคำสอน เอื้ออาทรสอนศิษย์ให้ได้ดี